สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้อีกนะคะ เป็นวันจันทร์นะคะ เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ วันนี้วรดาก็ได้ลงมาตลาดตามปกติแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แต่วันนี้ฝนตกมากเลย ฝนตกลมแรงมานะคะ จนได้รออยู่นะคะ ยังกลับบ้านไม่ได้ วันนี้วรดาก็เลยมาถือโอกาสนะคะ ถือโอกาสจะมาอัดคลิปรีวิวผ้านะคะ ผ้าคลุมไหล่ใหญ่ เอ เอ พรีเมียมเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าได้มานะคะ พื้นใหญ่งามมากนะคะ ผ้านิ่มนะคะ เราจะมาลดหลั่นในราคาพิเศษนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกจะแคบนิดนึง เพราะว่าปิดประตูเข้ามานะคะ เพราะฝนตกแรงเลยนะคะ วันนี้วรดาก็จะมาอัดเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ เอ เอ พรีเมียมให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้เราก็จะได้แต่ผ้าคลุมไหล่สวยๆงามๆนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ วันนี้เนาะ เป็นผ้าคลุมไหล่พื้นใหญ่นะคะ เอ เอ พรีเมียมนะคะ เป็นผ้านิ่มค่ะ วรดาก็จะมาลดหลั่นในราคาพิเศษนะคะ เพียงผืนละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ปกติผ้าตัวนี้ขายอยู่ หกร้อยเก้าสิบ บาทหรือ เจ็ดร้อย กว่านะคะ แต่วันนี้โอกาสนี้นะคะ วรดาก็ยังพิเศษให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่นะคะ เป็นผ้าลายหมี่พื้นใหญ่งามมาก ผ้านิ่มนะคะ เอ เอ พรีเมียม ผ้านิ่มนะคะ ขายในราคาพิเศษ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ขอยกไปเลยนะคะ วันนี้นะคะ number หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ number หนึ่งวรดาขอยกขึ้นไปเลยนะคะ number หนึ่งนะคะ สินค้ามีจริงขายจริงนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ สวยงามมากนะคะ พื้นใหญ่นะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ตัวนี้เป็น number หนึ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เอ เอ พรีเมียมนะคะ ท่านใดอยากเอาไปตัดชุดแสกหรือไปฝากไปต้อนนักโอเคนะคะ มีสินค้าพร้อมนะคะ มีกล่องใส่ด้วยนะคะ กล่องของมันก็คือขายกล่องละ สามสิบห้า นะคะ สามสิบห้า บาท สามกล่องร้อยนะคะ ปกติที่อื่นจะขายกล่องละ ห้าสิบ บาทนะคะ แต่เราขายในราคาพิเศษเบาๆนะคะ ขอยกเป็น number หนึ่งนะคะ number หนึ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของเรานะคะ number หนึ่งนะคะ เอ เอ พรีเมียมนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ มีจริงขายจริงนะคะ พร้อมขายนะคะ ที่วรดายกขึ้นมานี่มีพร้อมขายนะคะ number หนึ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ number หนึ่งนะคะ ยกขึ้นเลยนะคะ number หนึ่งนะคะ เอ เอ พรีเมียม สวยงามจริงๆนะคะ ไปเลยคือ number สองนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ เป็นผ้าลายหมี่ใหญ่เลยนะคะ หายากเลยนะคะ เอ เอ พรีเมียม ผ้านิ่มเหมือนเดิมนะคะ ลายหมี่ใหญ่นะคะ ลายโบราณนะคะ ลายโบราณนี่ค่อนข้างจะหายากนะคะ นานๆจะมีนะคะ ดูดีๆนะคะ สวยงามมากนะคะ ลายโบราณนะคะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะคะ ใหญ่ๆงามๆนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ ขอยกเป็น number สองนะคะ เอ เอ Premium นะคะ ผ้านิ่มนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เรานะคะ เอ เอ Premium นะคะ ขอยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ วันนี้วรดาก็มีสินค้าพร้อมขายนะคะ พร้อมขายนะคะ จะจัดส่งให้พ่อแม่เลยนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ งามมากผ้านิ่มนะคะ number สองขายพิเศษลดหลั่นให้ให้กันไปเลยนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ผ่านไป number สองนะคะ สวยใหญ่ยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ต่อมาก็เป็น number สามนะคะ number สามนี่ก็สวยนะคะ เป็นผ้าลายหมีเหมือนกันนะคะ ลายหมีใหญ่นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ลายหมีใหญ่นะคะ ลายหมีใหญ่ปกติขายผืนหนึ่งแปดร้อยบาทนะคะ ที่อื่นๆก็ยังมีขายอยู่นะคะแปดร้อยบาท แต่ที่วรดาขายในราคานี้นะคะ รับประกันสินค้าไม่ตกค้างนะคะ สินค้าใหม่นะคะ สินค้าใหม่เกรด A นะคะ เกรด A เอ เอ Premium นะคะ ขายในราคาพิเศษห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะห้าร้อยห้าสิบบาท ตัดชุดแสกก็สวย จัดเสื้อคลุมก็งามนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขายในราคาพิเศษ อันนี้เป็น number สามนะคะ วรดาจะขอยกให้เลยนะคะ number สามนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะคะสาม ห้าร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งรอบละห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะคะ โอนก่อนส่งสินค้าทุกๆครั้งนะคะ วรดาขายของตรงหน้าปกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ตรงหน้าปกแคปหน้าจอให้ตรงเบอร์ได้เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงสวยจริงๆนะคะ สินค้าใหม่ไม่ใช่สินค้าตกเกรดตกเก็บนะคะ สินค้าของเราสวยค่ะ ต่อมาก็จะเป็น number สี่นะคะ number สี่นี่ก็สวยนะคะ สวยงามเป็นลายหมี่ใหญ่เหมือนกันนะคะ ลายหมี่ใหญ่มีขอบสไลด์ด้วยนะคะ ลายหมี่ใหญ่ขอบสไลด์ด้วยนะคะ ผ้านิ่ม เอ เอ Premium นะคะ อันนี้ยกเป็น number สี่นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ number สี่นะคะ number สี่ เอ เอ Premium นะคะ สวยงามจริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ สวยงามค่ะ สินค้าของเรามีลายละผืนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ สินค้าเพิ่งมาใหม่ๆเลยนะคะ รับประกันสินค้านะคะ เอ เอ Premium ผ้านิ่มลายหมีโบราณนะคะ เอ เอ Premium ลายหมีโบราณนะคะ สวยจริงๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ ชอบผืนไหนรับผืนนั้นนะคะ แม่จ๋าสินค้าเรามีจริงขายจริงนะคะ อาทิตย์ที่แล้ววรดาก็ลงไปหนึ่งคลิปนะคะ ขายหมดทุกผืนแล้วนะคะ วันนี้วรดาได้ลายใหม่มาก็มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ number สี่นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะห้าร้อยห้าสิบ ต่อมาก็เหมือนกันนะคะ เป็นลายหมี่ใหญ่นะคะ ลายหมี่ใหญ่นะคะ ลายสไลด์หมี่ใหญ่ผ้านิ่ม เอ เอ Premium นะคะ แต่ก็จะเป็นคนละลายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดูดีๆนะคะ สินค้าของเราดูดีๆนะคะ อันนี้เป็น เอ เอ Premium คือผ้านิ่มนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number ห้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ number ห้านะคะ สินค้าเรามีจริงขายจริงนะคะ มีจริงขายจริงนะคะ สินค้าเราพร้อมขายนะคะ มีแท้แน่นอนไม่โกหกนะคะ มีพร้อมขายพร้อมหน้าปกนะคะ หรือว่าแม่แม่ท่านใดเวลาท่านทักมานะคะเวลารับรับออเดอร์ไว้แล้ว หรือบางทีเกิดสวนทางกับท่านคนอื่นก็ขอโทษขออภัยนะคะ แต่วรดามีสินค้างามที่จะถ่ายให้ท่านดูอีกรอบนะคะ ถ้าท่านชอบลายอื่นๆ หรือลายไหนก็ได้นะคะ เราสามารถคัดสรรให้ท่านได้เลยนะคะ สวยงามนะคะ เอ เอ Premium นะคะ number ห้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ แม่จ๋าสวยงาม ตัดชุดคลุมก็สวย ตัดเสื้อคลุมก็สวย ตัดกางเกงก็ได้นะคะ สวยงามนะคะ อันนี้เป็นลายชมพูนะคะ ในคลิปที่แล้ววรดาก็มานะคะ แต่ขายไปแล้วนะคะ วรดาก็เลยสั่งมาอีกนะคะ เอ เอ Premium เหมือนกันนะคะ ลายสวยนะคะ ลายจัตุรัสนะคะ ลายโอ้ยลายอันลายสไลด์โครงม้านะคะ ลายสไลด์โครงม้าตัวนี้นะคะ มีผืนเดียวนะคะ ในคลิปนี้นะคะ รอบที่แล้วก็มาหนึ่งผืนวรดาขายไปแล้วนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สวยงามมากทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขาย มีจริงขายจริงนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ สินค้าเรางามมากนะคะ ขอยกเป็น number หกนะคะ สินค้าเรามีจริงขายจริงนะคะ ยกเป็น number หกนะคะ สินค้าเราพร้อมขายนะคะ มีจริงขายจริงนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มีแท้ๆนะคะ ของแท้ไม่ใช่ของปลอมนะคะ ผ้าคามทอมือของดีจังหวัดสกลนครนะคะ ถ้าท่านซื้อสินค้าของเราก็เท่ากับได้ช่วยชาวบ้านกลุ่มนะคะ กลุ่มทอผ้านะคะ กลุ่มชาวบ้านทอผ้าที่งานทำของเราคือเอกลักษณ์ของจังหวัดสกลนครนะคะอำเภออากาศอำนวยนะคะ สวยงามนะคะ เอ เอ Premium นะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ แม่ๆท่านใดสนใจแคปหน้าจอนะคะ หรือท่านแคปไม่เป็นก็โทรหาวรดาผ้าคามนะคะ หรือให้ลูกหลาน add ไลน์ตรงที่วรดาลอยไว้ด้านบนได้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต่อมาก็ผืนนี้ก็สวยนะคะ สไลด์นะคะ สไลด์ทีโทนนะคะ สไลด์ทีโทนนะคะ สวยค่ะ สไลด์ทีโทนรอบที่แล้วก็มาสามผืนนะคะ หมดไปแล้วนะคะ แต่วรดาก็ได้มาอีกหนึ่งผืนในวันนี้นะคะ ขายในราคาพิเศษเบาๆ ปกติรุ่นนี้ต้องขายอยู่แปดร้อยบาทนะคะ ช่วงนี้เราไม่ขายนะคะ เนื่องจากอยากได้เงินมาหมุนเวียนนะคะ หมุนเวียนหมุนเวียนช่วยกันนะคะ ช่วยกลุ่มแม่โอท็อปไปหลายทางนะคะ ขอยกเป็น number เจ็ดนะคะเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สินค้าเรามีจริงขายจริงนะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋าสินค้าเรามีจริงขายจริงนะคะ สินค้าเรามีจริงๆนะคะ วันนี้เราจะมายกผ้าคลุมไหล่ เอ เอ Premium ให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ นิ่ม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 นะคะ นิ่มงามมากนะคะผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ พิเศษเบาๆชิวๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เบาๆชิวๆค่ะ สินค้ามีจริงขายจริงนะคะ number เจ็ดผ่านไปแล้วนะคะ เอ เอ Premium นะคะ พื้นใหญ่นะคะ สไลด์ทีโทนนะคะ ดูดีๆ งามมากสวยนะคะ ดูวรดายกนะคะได้เก็บกองไว้เลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สวยจริงๆนะคะผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อมาอีกก็เป็นสีชมพูนะคะ ไม่ใช่ชมพูบานเย็นนะคะ ตัวนี้เป็นชมพูอมม่วงนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยนะคะ ตัวนี้เป็นชมพูอมม่วงนะคะ ลายนี้ไม่ค่อยได้มานะคะ บางรอบก็ไม่ได้ อันนี้เป็นชมพูอมม่วงนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ดูดีๆนะคะ รอบที่แล้ววรดาได้แต่ชมพูบานเย็นนะคะ แต่อันนี้เป็นชมพูอมม่วงนะคะ ชมพูอมม่วงทั้งใหญ่ทั้งยาวสวยจริงๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เบอร์นี้งามมากนะคะ number แปดนะคะ ขอยกเป็น number แปดนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ยกให้พิเศษชิวๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ วรดาขายในราคามิตรภาพนะคะ ขายในราคาเป็นกันเองมิตรภาพนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ แคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ แคปหน้าจอมาได้เลยนะจ๊ะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาวันนี้นะคะ เราก็ได้ลายผีลายนกยุงนะคะ ลายนกยุงปกตินกยุงจะแพงนะคะ แพงกว่านะคะ วันนี้วรดาก็จะมาลดหลั่นให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เท่ากันเลยนะคะ ปกติลายนกยุงจะปรับราคาเกินกันผืนละห้าสิบบาท แต่เราก็อยากให้กำไรพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ตัวนี้สวยนะคะ เหลืองข้าวมิ้นอ่อนนะคะ เหลืองข้าวมิ้นอ่อนนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ปกติตัวนี้ต้องขายอยู่หกร้อยเก้าสิบนะคะ แต่วรดามาลดหลั่นให้นะคะ พิเศษเลย ห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ยกเบาๆชิวๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ขอยกเป็น number เก้านะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ น่าเสียดายนะคะ ถ้าท่านใดไม่รับนะคะ เราเก็บไปไว้ฝากไว้ต้อนให้ลูกหลานนะคะ เดี๋ยวก็เป็นเทศกาลเข้าพรรษาแล้วนะคะ เราไปทำบุญให้ญาติพี่น้องก็ได้นะคะ หรือไปฝากไปต้อนนะคะ ไปทอดไปผ้าป่าไปกฐินอะไรก็ได้แล้วนะคะ สินค้าเรามีจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงผ้าป่านะคะ เราเอาไปฝากญาติๆได้นะคะ เวลาเรามาร่วมบุญกันนะคะ สินค้าเรางามมากนะคะ ลายนกยุงนะคะ นกยุงลำแพนนะคะ ขายในราคาเดียวกันนะคะ ต่อมาในอันนี้ก็เป็นนกยุงเหมือนกันนะคะ เป็นนกยุงแต่เป็นสไลด์นะคะ สไลด์สีฟ้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ ปกติตัวนี้ต้องขายราคา หกร้อยเก้าสิบถึงเจ็ดร้อย แต่วรดาก็ยังมาลดหลั่นให้ เอฟ ซี เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วรดาพิเศษไปเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ให้คืนกำไรให้ เอฟ ซี มันๆเลยนะคะ พิเศษไปเลย number สิบนะคะ number สิบนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ มีจริงขายจริงนะคะ มีจริงขายจริงนะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ หรือถ้าท่านแคปหน้าจอไม่ทันก็โทรหาวรดาผ้าคามได้นะคะ สินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะ รับประกันเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงขายจริงนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ มีจริงขายจริงค่ะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ เราไม่โกหกพูดปดในการค้านะคะ เราซื่อสัตย์ซื่อตรงต่ออาชีพของเรานะคะ สวยไหมคะ สวยงามจริงๆนะคะ สวยงามจริงๆ เพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ขอขายในราคาพิเศษลดหลั่นให้เลยนะคะ โอเค พ่อแม่พี่น้องสนใจผืนไหนแคปหน้าจอได้นะคะ แคปหน้าจอมาเลยค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้จะเป็นผ้านะคะ ผ้าคลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมนะคะ เอ เอ พรีเมียมนะคะ วันนี้วรดาอัดคลิปลงไปแล้ว วรดาก็จะเดินทางไปธุระกับลูกสาวนะคะ เดินทางไปธุระแล้วก็จะไปเที่ยวนิดๆหน่อยๆนะคะ เราก็จะกลับมาอีกประมาณ สองสาม วันนะคะ วันนี้เราก็สามารถจะเอาสินค้าให้พ่อแม่พี่น้องได้นะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาล็อกหน้าล็อกไว้เลยนะคะ วรดาจะลงบัญชีให้เรียบร้อย พร้อมเสร็จสรรพวรดาจัดส่งให้นะคะ เมื่อวรดากลับมานะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามมาอุดหนุนในช่องวรดาผ้าคามนะคะ ทางของเราจะมีอยู่สี่ช่องทางนะคะ ที่ติดต่อได้ หนึ่งหน้าร้าน สอง YouTube สาม Facebook สี่เพจนะคะ ถ้าท่านสะดวกทางไหนก็ติดต่อได้นะคะ หรือจะมาเยี่ยมร้านของเราก็ได้อยู่ที่ใกล้ๆกับสำนักงานเทศบาลจังหวัดสกลนครนะคะ เดินมาด้านหน้าจะมีเซเว่นแล้วก็มีร้านมยุรีขายผ้านะคะ ของเราจะอยู่ด้านในนะคะ ด้านหลังร้านมยุรีขายผ้าด้านในนะคะ ด้านในตลาดนะคะ เป็นตลาดสมเกียรติสกลนครนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนที่เข้ามาอุดหนุน ขอบพระคุณที่เมตตาวรดาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ ขอบพระคุณค่ะ